อืมถูกจ้องจ้ะทำดีต้องได้ดี ทำไปเลย ความดีเนี่ยเป็นต้นทางสวรรค์ของเรา ตั้งแต่ให้รอยยิ้มก็เป็นต้นทางสวรรค์ของเราแล้วแหละ ประตูสวรรค์เปิดแล้วเมื่อเรามีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เราก็ไปเก็บขยะมูลฝอย ที่ใครก็รังเกียจแต่เราเก็บได้ความปิติเบิกบานประดุจเทพบุตรและเทพธิดา นั่นก็คือต้นทางสวรรค์ ได้เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมจ๊ะเอาไปทิ้งในถังขยะ คนไทยนี่แปลกทิ้งขยะได้ทุกแห่งยกเว้นในถังขยะ มันเป็นอย่างนี้แปลว่าขาดแคลนตัวอย่างดีๆ ถ้าเราไปเก็บแล้วไปทิ้งในถังขยะเราก็เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี นี่แหละก็เป็นทางสวรรค์ของเราแหละ โรงเรียนเนี่ยเป็นอู่แห่งความรู้นะอู่แห่งอารยธรรมของมวลมนุษยชาติ บางทีครูนะไม่รู้นะ โรงเรียนเนี่ยเป็นอู่แห่งอารยธรรมของมวลมนุษยชาติ เป็นแหล่งผลิตความดี นอกเหนือจากความรู้ในด้านวิชาชีพ ยังเป็นแหล่งผลิตความดี และเป็นแหล่งเปิดประตูสวรรค์ กุญแจไขประตูสวรรค์อยู่ที่ครู ครูนี่สำคัญนะคุณครูบางทีครูไม่รู้นะ รู้ยัง
รู้แล้ว
รู้ยังจ๊ะคุณครู
รู้แล้ว
เราอาชีพเดียวกัน อาชีพของพระบรมโพธิสัตว์ เราต้องปิติภาคภูมิใจสิ จะเป็นอับเฉาเป็นไก่เหงาไปเลย เราบรราชสี เหมือนสิงโตหินอืม สงบสงเงียมสง่างามองอาจ เป็นครูต้องยืดได้ เป็นนั่งย่อๆอืม จะไปดื่มเหล้าเจ้าชู้เรื่องการพนัน อืมเห็นไหมจ๊ะดีไหมจ๊ะ อืม ต้นทางสวรรค์อยู่ที่รอยยิ้มของคุณครู คำสอนของครูไม่จำเป็นต้องมีไม้เรียวเลย สอนไปแล้วเคี่ยนไปด้วย ความรักและปรารถนาดี เห็นไหมจ๊ะ เคี่ยนได้ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี มีตบะในตัวของเรา โดยการสั่งสมความดีใส่ไว้ในตัว นักเรียนแค่นี้ก็ทั้งสุด love คนเราลง love แล้วนี่มันอืม อะไรมันก็ให้ทั้งนั้นนะทั้ง love ทั้งเทิดทูนทีเดียว แล้วสักวันหนึ่งเด็กก็จะได้ดีอืมเพราะครูเป็นต้นแบบนะจ๊ะ